เขาเดินอย่างนั้นเอง
อื้อฮือ
เวลาไปมันก็ไปพอบอกเรื่องมันก็นอน
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่
กลับมา
สนใจที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมนะเข้ามาติดตามทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งหรือติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งคือ
ร้องเหรอ
YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะ
สามวันก็ร้องร้อง
แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุย
ไม่ยอมจะไปหาเขา
กับน้าหน่อยทางช่องตามไปเบิ่งของ YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งด้วยนะครับผมนะ
อ่าต้องปล่อย อยู่ไกลปล่อยป้าขังไว้ อยู่อย่างตรงเนี้ยเนี่ย
โอ้โหพาพี่น้องเกษตรกรเข้ามาชมแพะสวยๆที่ฟาร์มแพะของป้าหน่อยนะครับผมนะอยู่ในเขตอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับแพะสวยจริงๆที่นี่ป้าหน่อยเลี้ยงมาสิบกว่าปีนะครับผม
แล้วก็เย็น เราจะไม่ได้เลิกเลี้ยงแพะ
สิบกว่าปีแล้วก็เลี้ยงแบบลดต้นทุนด้วยการไล่ทุ่งแล้วก็ให้กินกระถินนี่แหละ
ก็บอกไม่เลิกไม่เลิกแล้วเลิก เลิก แล้วมันก็ไม่ได้เหมือนในเยามันมัน
โอ้นี่แม่แม่แม่แดงนี่เอง
ยามันเป็นหลักมันเลิกไม่ได้แล้วลูกแล้วยิ่งลุงมาเป็นอย่างนี้ด้วยก็ต้องยึดยึดเราต้องยึดเป็นหลักไง
ผมผมเห็นตัวผู้มีแต่ตัวสวยๆหลายตัวเลยป้า
จ้า
ล็อตเนี้ยสวย
เราไม่ขายเป็นสายพันธุ์เหรอป้าตัวผู้ที่สวย
ก็เดี๋ยวถ้ามันสวยเราก็จะถ้านั้นเราจะคัดไว้ต้องดูให้มันใหญ่ถ้าใหญ่สวยป้าก็จะปล่อยมี
อ๋อ
ปล่อยเป็นขายขายเป็นขาย
ป้าปล่อยเป็นสายพันธุ์เขาก็จะซื้อคอกอื่นเขาจะซื้อไปเอาไว้ทำพ่อพันธุ์อีกทีอย่างเงี้ย
อ๋
จ้ะ
อืม
อ
ได้ได้ได้
จะซื้อไปทำพ่อพันธุ์อีกทีหนึ่ง
ครับเพราะว่าเห็นเห็นเห็นหลายเห็นหลายตัว
เพราะว่าพ่อแม่ก็สวย
จ้ะ
เป็นที่สวยเลย
อ่ะ
นี่ที่ลูกออกมาแดงๆนี่คือ
เราต้องดูตอนที่มันเป็นหนุ่มเต็มที่เนี่ยถ้ามัน
ได้
เหมือนแม่
สวยขึ้นมาก็เขาก็
สัก สี่ห้าเดือนนี้ก็โอเคแล้ว
ได้
ไปดูฝั่งนู้นมีแต่ตัวที่สวย กินจนเกลี้ยงเลยนะนี่นะ
กินเกลี้ยงนะขึ้นไปข้างบนก็มีนะโซน
ครับ แล้วป้าป้าวันหนึ่งป้าจะไปปล่อยกี่ชั่วโมงครับเนี่ยเลี้ยงไร่ทุ่ยเนี่ย
ป้าก็จะปล่อยออกบางวันก็จะสามโมงแล้วแต่เขาจะออกเองหรือบางวันก็สองโมงกว่าสามโมง
อื ม
เขา
จะเข้าคอกก็ประมาณห้าโมงหกโมงอย่างเงี้ยลูก
เขาจะ อ๋อ
ครับ
เขาจะเดินเขาจะออกเองเข้าเอง
เขาจะออกเอง โอ
อืม
อิ่มเขาก็พากันเข้าเองลูก
้
มีพี่น้องเกษตรกรที่ชมทั้งบ้านเนี่ยเคยถามไถ่กันมาป้าว่าลูกตัวเล็กๆออกมาแบบเนี้ย สะดุงสะดือมันเราต้องตัดต้องดูแลไงป้า
ตอนที่มันคลอดมันออกมาป้าก็ทำคลอดเองป้าก็ตัดลูก
ตัดสะดือ
ตัดสะดือแล้วป้าก็เอาพวกแอลกอฮอล์อะไรล้างหน่อยล้าง
อ๋
แอลกอฮอล์ล้าง
สะดือจ้ะส่วนมากป้าจะทำเอง
อ
ยาเหลืองอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่าไม่ต้องยาเหลืองแอลกอฮอล์
อืม
เดี๋ยว
เรากันเชื้อโรคนิดนึง
อืม
อ๋อ
ตัดเอง
แล้วถ้าเกิดมันยังไม่หลุดอย่างเงี้ยมันมี
เราก็ตัดแค่สักพอประมาณแล้วพอได้ไปนานๆเขาก็หลุดของเขาเอง
พี่น้องเรา ครับ
จ้ะ
ไม่มันอักเสบ
ถ้าเกิดถ้ามันติดเชื้อนี่อักเสบเราสังเกตยังไงป้าตรงสะดือเคยมีไหม
ถ้ามีติดเชื้อสังเกตสะดือมันก็จะบวม
อ
โอื
ม
จ้ะมัน้ก็จะบวม
แล้วทำยังไงทีนี้
แล้วทำไงครับป้าทีเนี้ย
แต่ส่วนมากของป้ามันไม่มีประสบการณ์งั้นนะแต่ที่ข้ออื่นเขาว่าถ้านั่นมันจะบวมเขาบอกมาป้าก็เลยจำก็ดูส่วนมากของป้าไม่
อ๋อ
อ่า
เป็น
แสดงว่าสกปรกเนาะ
แต่ที่ที่มันเป็นส่วนมากติดเชื้อสกปรกเขาไม่สะอาด
อืม ครับ
อ๋อเราจะเราไม่รู้วิธีแก้เหรอ
ต้องเอาแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ทาราดเนาะ
แอลกอฮอล์ล้างจ้า
อ่า
ถ้ามียาเหลืองก็ยาเหลืองได้ยาม่วงได้ไหมป้า
อันยาม่วงทาได้ไหม
ได้ได้
อ๋อยา
ยาม่วง
ยาม่วง
ม่วงทา
ก็ได้นะ
ก็ได้
ได้แต่เบตาดินนะไม่ต้อง
อืม
เอาอะไรล้าง
เบตาดินก็ได้ถ้ามี
ได้เพราะส่วนมากของป้าถ้ามันออกมาทำคลอดป้าจะทำคลอดเอง
เออป้าแล้วอย่างนั้นน่ะ
อ่า
แล้วป้าจะหาผ้าสะอาดหามุ้งเป็นมุ้งเขียวปูให้มันนอนคือให้
อ๋อ
อืม
สะอาดน่ะไม่ให้มันไปโดนกับพื้นช่วงที่มันออกใหม่ๆอ่ะเพราะว่าที่
อ๋อ อืม
สะดือยังไง
ที่พื้นกระดานเราบางทีมันมีขี้มีฉี่มีอะไรมั่งมันก็จะถูไง
อืม
อ๋อ
ป้าจะหาผ้าสะอาดที่นั่นป้าก็จะปูรองไว้ก่อน จ้ะ
คือไม่ให้ตัวเล็กโดนพื้นเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีเชื้อโรคมีอะไรอืม
อย่าไม่ให้มันโดนไม่ให้มันนั่นจ้ะไม่มีเชื้อโรคป้าจะหาผ้าปูไว้
ครับป้องกันไว้ก่อน
ผ้าสะอาดปูป้องกันไว้ก่อน
ครับนี่ก็เป็นอีก
พอเขาแข็งแรงได้อะไรได้เราก็ค่อยเอาออก
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้
อืม
จ้ะ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านนะหลายๆท่านถามไถ่กันมา ออกมาแพะแพะตัวเล็กๆนี่ชอบป่วยอย่างเงี้ย สะดือบวม
อ๋อ
สะดือไงสะดือ
มั่งสะดือไม่หลุดแล้ว
สะดือมันอักเสบอะไรอย่างนี้
อืมอักเสบมั่งเนี่ย อืม
เพราะส่วนมากก็จะทำคลอดเองแพะ
เลี้ยงง่ายมากเลยที่นี่เงียบกริบเลยขนาดแพะเกือบร้อยนะ เงียบกริบเลยไม่มีเสียงเลยกินกัน
<laughs>
ดูดิ
ดูดูดูแม่พันธุ์เนี่ย
สวยอ้วนเลย
แม่พันธุ์ตัวใหญ่มาก ลูกมาเลยสวย
พอได้พ่อก็ดึบเลย
มันมันมันได้ทุกอย่างเลยได้สัดได้ส่วนมากเลย
เหมือนป้าเหมือนเขาเลี้ยงไม่ใช่เลือดผสมอะเลือดสูงอะ
จ้ะ
มันดูแล้วมันเหมือนเลือดสูงอะดูดิขนาดออกมาแล้วนะ
แต่แม่พันธุ์นี่คัดเป็นเลือดสูงทุกตัวหรือเปล่าป้าที่เราเห็นเนี่ย
ขนาดสี่เดือน
ทุกตัวทุกตัวลูกทุก
เนี่ย
เนี่ยดู
ตัว
เนี่ยนะ
ดิดูตัว
จ้ะ
อืม
เมียดิตัวเมียก็สวยเห็นไหมนะ
นี่ท้องไหมครับป้าเนี่ย
ไหนท้องจ้ะท้องลูกท้องท้อง
โอ้โห ปึกเลย
เนี่ย
จ้ะท้องหลายแม่ใกล้คลอดอยู่หลายแม่ตกยี่สิบกว่าแม่ลูกที่
ดูดิ ดูดินะ
แฝดไหมครับป้าเนี่ย
ว่าจะคลอดเนี่ยจ้ะน่าจะแฝดอยู่นะนุ่นก็อุ้ยอ้ายนั่นก็
แฝด อ๋อ
ดูนะ
ท้องเหมือนกันแหละ
ดูดิมีแต่แม่พันธุ์มีแต่ตัวใหญ่ๆ
นั่นน่ะใกล้แล้วล่ะ
ไม่เลือดสูงได้ไง
และหลังจากที่เขาคลอดลูกเนี่ย มันใช้เวลานานไหมป้ากว่าจะทับอีกทีหนึ่ง
ทับอีกทีนึงก็บางแม่ก็ยี่สิบกว่าวันลูกบางแม่ก็หนึ่งเดือนจะอย่างไวสุดก็ยี่สิบกว่าวันยี่สิบวัน
อ๋อ ครับ
แต่อย่างไวก็ยี่สิบวัน
เนี่ยขนาด
อย่างนั้น
อ๋อ
สาวๆเห็นสาวๆไหม
ก็เดือนหนึ่ง
นี่สาวๆ
เนี่ย
ถ้าไม่
โอ้โฮ
สาวๆเนี่ยจ้ะเนี่ย
เลือดสูงไม่ได้รูปร่างแบบนี้นะ
เนี่ยเดือนหน้าก็ทับได้แล้ว
รูปร่างดีจริงๆเลย
เดือนหน้าก็ทับได้แล้วเนี่ยอีกเดือนหนึ่งนี่
รอ
สวย
เขาก็
มัน
เลย
จ้ะนี่เขาก็เข้าห้าเดือนแล้ว
อ
โอ้
จะห้าเดือนพอืเข้าหกเดือนเขาก็จะเริ่ม
ม
เริ่มเป็นสัตว์
จะเริ่มเป็นสัตว์
หกเดือนนี่ทับเลยใช่ไหมป้า
ทับเลยจ้ะ
ครับ
โน่นตัวนู้นก็สวยนู่นน่ะ
โอ้โฮสวยมากเลยป้าตัวนี้สวยมากครับเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นน่ะตัวเมียสวยๆทั้งนั้นเลย
เออเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวก็โทรมาใจแข็งหน่อยนะ
โตเขามาลุงก็ติใจแข็งโตโตถ้าลุงใจอ่อนหมดก็
เออ นี่ๆๆๆตัวนี้ป้าเนี่ย ตัวนี้สวยมากเลยครับเนี่ย
ใจเนี่ยสวยเห็นป่ะ
แน่แน่จ้าเนี่ย
อันนี้ห้าเดือน
ห้าเดือนเนี่ยชุดเดียวกันเขาแฝด
โอ้โฮ อืม
จะเป็นคู่แฝดก็อีตัวนู้นคู่แฝดกันเนอะ
เนี่ยสวยเนี่ยนี่นี่นี่
ครับ
จ้ะ
นี่นี่ตัวเนี่ย
เนี่ยเขาแฝดกัน
ป้าแล้วตัวนี้เขาไม่แข็งแรงให้เขาท้องไหมให้ทับไหม
ไม่ให้ทับป้าฉีดยาคุมไว้ไม่ให้ทับลูก
ไม่ให้
อ๋อ
เพราะว่ามันมีสามขาเขาเป็นแต่เกิดกำเนิด
เขาเป็นจะเกิด เขาไม่
ก็เลยไม่ให้ทับเลย
ไม่ให้ทับเลยลูก
ก็ให้เลี้ยงไปเนี่ย
เลี้ยงไว้อยู่เป็นอย่างนี้เนี่ย
นี่ๆแม่นี้
แต่เขาขา
โอ้โฮ
นี่ก็
นู่นๆ
ตกไป
ท้องจ้ะนี่ก็ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว
ๆกลุ่มกลุ่มสาวๆเนี่ยโอ้โฮรูปร่างแต่ละตัวดีๆทั้งนั้น
นานา
สวย
เลยอะ
จ้านานาจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าก็ทับได้
เออลงเทพ
อืม ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับลุงนั่น
สวัสดีครับลุงเทพครับ
ลงไปหาหาลงเทพบ้างไป
ลุงเทพนะครับผมนะ
<laughs> ลุงตองน้ำแพ้เลยเล่นต่อไปไหน
ลุงเทพก็ มามาลุยต่อลุงเนาะ
เติมน้ำมันไง
อืม สวยทุกตัวนะลุงนะที่นี่เนาะสวยทุกตัวเลยเนาะ
<laughs> คุยกับลุงคุยกับลุงเดี๋ยวเติมน้ำ
เนี่ย
นะ
ตัวเล็กๆนี่สวยทุกตัวเลย
เบอร์โทรป้าหรือลุง
ของคนที่โทร
อืม ลุงแล้วอย่างงี้มัน
ได้ถาม
พ่อมันร้อยหรือเปล่าลุงที่
ของลุงก็ศูนย์เก้าสาม
ก็เป็นพ่อก็ไม่ไม่ถึงร้อยแล้วครับ
สองสาม
อ๋อ
เป็น
สอง
ลูกผสมครับ
ลูกผสมนะ
ศูนย์เจ็ดสี่
ลูกผสม
อื้อฮือแต่ว่าสวยเลยลุงสวยเลย
นี่
จ้ะ
กรุงเทพนะ
เนาะลุงเทพเนี่ย
นี่ แพะมันสุขภาพร่างกายดีเนาะดูเกลี้ยงเหมือนอย่างกับแพะอาบน้ำเลยอะ
ครับ มันได้ออกกำลังมันได้ตากแดด
ครับ อ
ได้ออกกำลัง
ืม
ทุกวันนี้ยังมีโทรมาไหม
มี
นู่น
ก็มีโทรเลย
มีเมื่อสองสามวันก็มีมาบางทีสี่ห้าทุ่มก็มีโทรมาหาลุงนั่นแน่
เป็นปีแล้วมั้ง
ตอนคนนั้น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับผมนะที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับผมนะโอ้
มาจากบุรีรัมย์มาจากบุรีรัมย์มาหาซื้อ จะมาเอาตั้งสิบกว่าแม่
มันจะได้หรือยี่สิบกว่าแม่อะ
นี่สวยจริง ๆเลย
เขาบอกเขาเปิดดูหมดเขาเจอก็ว่าแม่เจอติดตามเขาก็มา
ฟาร์มแพะของ ป้าหน่อยกับลุงเทพเนี่ย จะเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับให้กฐินเป็นอาหารหลัก
จะไปเจอยังไงก็ไปเก็บร้อยกว่าฟาร์มแล้ว
ถือว่าแพะสวยเลย ถือว่าสมบูรณ์มาก
แต่มันก็สูง เดี๋ยวตัวสวย
ไม่มีขี้เหร่เลยนะแพะป้าไม่มีขี้เหร่เลยนะดูแล้วเนี่ยสวยทุกตัวเลยนะตัวเล็กตัวน้อยสวยหมดเนี่ย
แล้วโครงสร้างใหญ่อะตอนนี้เหลือกี่แม่กันนะ
ตอนนี้ก็ถ้าที่เป็นแม่ก็ประมาณสามสิบกว่าแม่
อือหื อ ยังไงพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมนะครับผมนะ
ได้
ได้แล้ว
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ก็
ว่าชุดนี้ชุดสาวนี่ไม่ไม่ได้ขายเลยยังไง
กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจ ที่จะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับผมนะ
เราหาก็สิบ ก็สาวน่ะสิบกว่าแล้วก็แม่
ใจอ่อนเลย
สวยทุกตัวสวยทุกตัว
จ่าแล้วก็แม่ลูกติดอีก
ตอนนี้เรา
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมนะ
ยื้อซื้อได้สักห้าสิบแม่เรามีรายได้แบบ
อ่า สำหรับพี่น้องเกษตรกร
มันในนั้นด้วย
ที่ชมทางบ้านหลายๆท่านก็มองหาอาชีพนะครับผมนะ หลายๆท่านก็มองหาอาชีพอยู่ว่าโอ้โหช่วงนี้ สภาวะแบบนี้นะครับผมนะ
ใช่หรอก
จะประกอบอาชีพอะไรดีเนี่ย
จะ
กันอย่างเงี้ยราคามัน
อย่าง ป้าหน่อยกับลุงเทพเนี่ย เริ่มต้นแค่สี่แม่พันธุ์นะครับแรกๆเริ่มต้นแค่สี่แม่พันธุ์
เรา
ผ่านไปสิบกว่าปีอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ ถ้าไม่ขายป่านนี้นะครับผมไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัวนะครับ
ราคา เขา ตั้งให้เราเลย
ถ้าไม่ขายไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัว ป้าหน่อยบอกนะครับผมนะ
ขายไหนที่แบบ
นี่ ถ้าไม่ขายไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัวถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่มั่นคงนะครับผมถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมทางเพจ
แพงอ่ะ
เรา
Facebook ตามไปเบิงแล้วก็
รีบขายพอสองแล้วก็รีบขายเออ
ติดตามผลงานได้ทาง YouTube ตามไปเบิง Official นะครับผมนะ
ยังไงบอกตั้งในใจแล้วแต่
น่ะเขาบอกหมื่นสองขายไหม
แล้วไงเขามาให้หมื่นสองจะเหลือหรือพี่วะ
ก็นั่นแหละก็มันเป็นอย่างนั้นแหละถึงได้
เพราะว่ามันมันมันกว้างไง
เลิก
YouTube เรามันกว้าง
แล้วคนที่ซื้อไม่ไม่ชี้เอาตัวไม่สวยหรอก
เพราะว่า
ชี้เอาตัวสวย
เพราะว่าที่เราถ่ายไปเนี่ย